แล้วมันจะมีอะไรบ้างที่คนเรามันจะทำไม่ได้ ถ้าเราพยายาม ถ้าเราฝึกเราหัดศึกษาเรียนรู้ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เป็นวันที่แม่จ๋าจะต้องลงมือทำการตัดรั้วเองด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ ที่เป็นพื้นที่บ้านของตัวเองวันนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ตัดรั้วด้วยตัวเองและตัดทั้งหมดนะคะ ไม่มีตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากว่าปีนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ คุณสาเขาไม่ค่อยจะสบายสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อ สองสาม วันก็ไปโรงพยาบาลเนาะ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะคะ หัวใจนิดหน่อยแล้วก็ เอ่อ อยากให้แกพักผ่อนนะคะ เราก็เลยโอเค รอบนี้เดี๋ยวฉันตัดรั้วให้เธอเองนะ เธอพักผ่อนไปนะคะ รอบนี้รอบเดียวนะ แข็งแรงเมื่อไหร่เชิญตัดเองนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่งานของฉันเลย รู้สึกว่าไม่ค่อยจะถนัดทางด้านนี้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ ในเมื่อสถานการณ์นะคะ มันมีความจำเป็นนะคะ เราก็ทำได้ค่ะ เราก็ทำได้ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยก็แล้วกัน เหนื่อย เหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยแบบมากๆเลย หน่อยยังไงหน่อยแบบมากๆ เหนื่อยมากทุกคนนะคะ แต่ก็ อ่า ทำไปพักไป ทำไปพักไปนะคะ อันนี้เป็นการตัดรั้ว เอ่อ ในครั้งแรกของปีด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ อยู่เมืองหนาวเนี่ยเขาจะตัดรั้วประมาณปีหนึ่งจะสักสองรอบนะ สองรอบ สามรอบ แล้วแต่ความเห็นส่วน ส่วนมากจะอยู่ประมาณสองรอบนะ เอ่อ แล้วเขาก็จะเริ่มตัดนี่แหละค่ะ ปลายช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ที่เดนมาร์กนะคะ ช่วงปลายเดือนมิถุนายน เขาจะมี เอ่อ ประเพณีสังแห่นนะคะ ประเพณีสังแห่นก็คือเป็นประเพณีเก่าแก่โบราณนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าประเพณีเผาแม่มดเนาะ เขาก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ประวัติความเป็นมานะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงตรงนั้นในคลิปนี้นะคะ ในช่วงประเพณีสังแห่นก็คือช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ซึ่ง เอ่อ เอ่อ ปีนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ เอ่อ เขาจะ เอ่อ ตัดรั้วกันในช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงสังแห่นเนี่ยแหละค่ะ อาจจะก่อนหน้าสังแห่นสักอาทิตย์หนึ่ง หรือว่าหลังจากสังแห่นผ่านไปแล้วนะคะ เขาจะแบบว่า เอ่อ เขา เขาเรียกว่าอะไร เขาจะให้โอกาสให้เวลากับน้องนกนะคะ เพราะเขาถือว่าเป็นช่วงน้องนกเขาฟักไข่ทำรังฟักไข่มีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ซึ่งเขาอาจจะอาศัยอยู่ในรั้วของเรานะคะ ก็ยังไม่อยากให้ไปตัดเพื่อที่จะรบกวนเขาเนาะ เขารอให้ เอ่อ ลูกเล็กเด็กแดงโตก่อนนะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้แหละ เหมาะเจาะก็คือช่วงสังแห่นนี่แหละค่ะเนาะ ก็นะคะ เป็นการตัดรั้วในครั้งแรกของ ของปีนะคะ ซึ่งในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ เราไม่ได้ตัดรั้วเลย แล้วก็นะมันก็จะมีช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อ่าก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวก็ฤดูใบไม้ร่วง เราก็ไม่ได้ตัดเลยเพราะใบไม้มันร่วงก็ปล่อยเขาตามยถากรรมนะคะ มาจนถึงนี่แหละค่ะสังแห่นนะคะ ในของทุกๆปีก็จะเป็นการตัดรั้วครั้งแรกของเอ่อชาวเดนมาร์กนะคะ พอดีบังเอิญมาเหมาะเจาะกับช่วงของคุณสาก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ ในตอนนี้ก็เลยเราก็เลยอาสาอ่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยตัดให้เธอรอบนี้นะคะ <laughs> โอ้โหเหนื่อยเอาการทุกคนนะคะ การตัดรั้วที่แม่จ๋าทำนี่นะคะสองวันค่ะนะคะ คืนวันแรกนะโอ้โหตื่นขึ้นมาปวดไปหมดเลยค่ะทุกคน เพราะเราไม่มันไม่ใช่อะไรที่เราทำประ อยู่ประจำเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะเนาะก็ปวดกล้ามเนื้อมากๆ เครื่องมือที่ใช้นะคะเขาก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมาย แต่พอเอ่อแบบเหมือนเราถือเขาอยู่เป็นเวลานานมันก็ทำให้มันเหมือนมันทำไมมันหนักขึ้นหนักขึ้นนะเครื่องมือนะคะ ก็จะมีเป็นเอ่อเครื่องมือสั้นแล้วก็เครื่องมือยาวเนาะเพราะรั้วแม่จ๋าค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็เวลาตัดด้านบนก็จะใช้ตัวเอ่อเครื่องยาวๆนะคะ ตัดนะตัดแล้วก็ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดเศษใบไม้ที่เราตัดด้วยนะทุกคนเนาะเก็บไปแล้วก็ไปใส่เทเลอร์ไว้แล้วเราก็จะเอ่อขนเทเลอร์เอ่อที่เราใส่ใบไม้ไว้เนี่ยเอาไปทิ้งที่ขยะนะทิ้งที่ขยะเอ่อ เอ่อที่ทิ้งขยะเขาจะมีสถานที่ทิ้งขยะนอกเหนือจากที่ถังขยะที่เอ่อเขาจะมาเก็บตามบ้านนะคะ อันนี้มันจำนวนเยอะเราก็ขับรถไปทิ้งเองได้เนาะแม่จ๋าก็ตัดอันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ วันที่สอง <coughs> ก็จะมาตัดข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะ มาตัดด้านนอกนะคะ ด้านในเสร็จไปแล้วเมื่อวานนี้ อันนี้ตัดด้านนอกค่ะ ด้านนอกรอบถนน ตัดทั้งด้านนอกด้านในทุกคนโอ้ยเหนื่อยมากแล้ว ค่อนข้างจะ เยอะนะคะรั้วบ้านแม่จ๋าเนี่ย <laughs> เนื้อที่กว้างนะคะ เนื้อที่กว้างค่อนข้างจะกว้างอยู่
เหนื่อยมากเลยทีเดียวกว่าจะเสร็จได้
ก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะ อ่ะ นี่นะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็ยังเหลือต้องตัดหญ้านะทุกคน ก็จะประมาณนี้จ้ะ อ่ะ จะต้องตัดสนามหญ้าอีกนะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเราในการตัดรั้วด้วยตัวเองครั้งแรก จะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วทั้งด้านนอกด้านใน เสร็จแล้วทั้งด้านนอกด้านใน ก็จะไม่ไม่แบบว่าไม่เนียบสักเท่าไหร่นะ แต่ก็โอ้โห เท่านี้ก็เหนื่อยเอาการ เพราะรั้วแม่จ๋านี่สูงนะ สูงกว่าแม่จ๋าอีกนะ สูงแบบว่ายืนแล้วก็ยกมือขึ้น ความสูงอะยกมือขึ้น ก็ยังไม่เห็นนะทุกคน อ๋อฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนู้น สรุปเสร็จเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็เหลือเดี๋ยว ตัดหญ้านะคะ ตัดสนามหญ้า โห วันนี้ เอ่อ ฝนก็ชุ่มฉ่ำดีจังเลย ก็ยังไงขอบคุณทุกการรับชมนะคะ